ไอ
ไม่เคย
เคยใช้ไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยนะฮะต้องดูระบบก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นปุ่มสตาร์ทนะฮะ
ครับ
ถ้าปุ่มแดงนี่กดลงไปมันดับกดคืนมาตาถึงติดนะถ้าไปโดนดับแล้วกดคืนนะอันนี้เป็นเบรกหลัง
ครับ
อันนี้เบรกหน้านะอันนี้คันเร่ง
ครับ ครับ
ระบบเกียร์ครับระบบเกียร์มีแค่สามสามท่อนหักออกมาเงี้ย แล้วหน้ากระดันช่องข้างหน้า
ครับ
อันนี้มันว่างถอยหลังคือสุดท้ายเลยแต่แค่นี้เองครับเกียร์มีแค่นี้เอง
ครับ อ๋อ
ง่าย
อันนี้สตาร์ท
ครับผมกำเบรกกดปุ่มสตาร์ทกดกุญแจ
ครับ
กำเบรก
ทำเบรก
ก็จะติดเลย
เบาๆนะ
คันเร่งยังจะว่างครับ
โอเค
ขอเหรียญนะครับเหรียญขอเหรียญนะครับ
แต่ทีเนี้ยรออย่าอย่าเพิ่งอย่าอย่าเพิ่ง พร้อมยัง
ทำไมอยู่
<laughs> ฮะ
ปึ๊บ ขึ้นมาเลย
นี่ไลฟ์สด ATV
ใช่
โอเค พร้อมยังครับ
ไลฟ์ พร้อมแล้ว ไป พร้อมแล้วก็ไปสิ
คันเร่งอยู่ไหนคันเร่ง
นี่ เขาเล่นหรือเปล่า
สตาร์ทนะ
เขาเล่น
เออ อาจารย์เนี่ยถือ ไลฟ์สดไป
โอเค
ถือถือถือดีๆถือถืออย่างนี้ นี่ไป
กดปุ่มสตาร์ทครับ
ถือดีๆถือดีๆถืออย่างนี้อย่างนี้
แล้ว แล้วถ้ากดผ่านมาหาหนูเป็นยังไง กดผ่านมาหาหนูอ่ะ เหรออ๋อ ไป เลยหรือเปล่าเลยอ่ะเพิ่งไป
เห็นไหม
ตามงานเลยครับตามป้ายไปเลย ตัดใหม่ครับคาเกียร์ตัดได้
ครับ ครับ
คาเกียร์ตัดได้เหมือนกัน
ดึงขึ้น
โอเค
ดึงขึ้น แล้วก็
ข้างหน้าไว้แล้วข้างหน้าข้างหน้าไว้
นี่ไปเลย โอ้เจอเจอ
เอาโอเค
ไปแล้วนี
ไปตามทางครับ
่ ตามทางตามทาง ตามทางไป ไป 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 ไปไป นี่
เอาตัวนี้มีท่านผู้ชมด้วยครับ
โอ้
คุยกับท่านผู้ชมได้เลยครับ
ท่านผู้ชมค่ะตอนนี้กำลังขับ ATV อยู่ อ้าว ขับอย่าง เซ็งโอ้ย god โอ้ย จะตายแล้ว เย้เย้เย้ ไปเลยทุกคน
ไหวไหมเนี่ยครับจูเนียร์เนี่ย
ไหว ขับช้าๆระวัง
โอ้โอ้โอ้โอ
โค้งลาดชัน
้
ขับช้าๆระวังโค้งลาดชัน โอ้ my god ระวังโค้งลาดชัน แล้วขับช้าๆจ้าอ้าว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  อ้าวหยุดเจอหยุดจอยหยุดหยุดหยุด ว้าว เสียงหยัง เสียงหยังอ่ะ ว่าเยอะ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  เฮ้ยแล้วก็วนมา อันนี้ ว้าว นี่มันคืออะไรกันเนี่ย มันคืออะไร คืออะไรกันเนี่ยอุ้ยผีเสื้อ ว้าว ว้าวเย้เย้ อีเวยอีเวยเกียววิกวิกวิกเกียว อ้าว ไปได้ไหมเนี่ยเย้ยเย้ย มือสั่นแหละ นี่ มา มีม้าด้วย มาแล้ว
อันนี้อะไรอะจูเนียร์เนี่ยตรงเนี้ย
โอ้ กระท่อมวิ่งมีควายด้วย
เอ
มีกระบือมีกระบือ
อ
ATV เลี้ยว ข้างหน้าเลี้ยวซ้าย
เนี่ย
ใช่
อ่ะขอพักก่อนเนี่ย
โอเค มันขับยาก
อ่ะเป็นยังไงบ้างครับจูเนียร์
สนุกมาก
เออ
อย่าเพิ่งออกนะ
นี่ขอพักก่อนเนาะ
ใช่
เมื่อกี้ขับ ATV มาตรงนั้นด้วย
ใช
เมื่อกี้เจออะไรบ้างครับเมื่อกี้เนี่ย
่ กระท่อม
เออเจอกระท่อมเดี๋ยวเราต้อง ขี่ไปนู่นอีกเนาะ ขี่ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปข้างบน
ใช่ ใช่
บรรยากาศก็เป็นแบบภูเขามากเลยเนาะตรงนี้เนาะ
นู่น ใช่ อากาศก็ไม่ร้อนมาก
อากาศก็ไม่ร้อน
ไม่เท่ากรุงเทพ ไม่เท่ากทมน่ะ
เอาพร้อมหรือยังพร้อมไปต่อยัง
พร้อมแล้ว
มีท่านผู้ชมด้วยนะครับ มีท่านผู้ชมชมจูเนียร์ด้วยนะ
ใช่เก้าคน เก้าหรือสิบคนอ่ะ กี่คนอ่ะอย่าเพิ่งออกไปนะ อย่าเพิ่งออกจากคลิปนะ
เดี๋ยวจูเนียร์พาชมบรรยากาศต่อเนาะ
ใช่ ไม่รู้ว่าเออ
อุ้ย <laughs> เอาไป ไปเลย
โอ้ยเลี้ยวไม่ได้
บาย
ชี้ เงี้ยเงี้ย เอาไปไหนต่อตรงนี้ถนน
บาย
อ๋อไปตามถนน ไปเร็วๆเลยเยอะๆ
ป้า
เนี่ยระวังข้างหน้า เลี้ยว ไปสิ เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
ขี่อย่างระมัดระวังนะทางมันชัน
โอ้โห มีอะไรด้วยไม้กระบอง ไม้กระบอง โอ้โหข้างหน้า ข้างหน้าเลี้ยวยังไงอะ
ยังไงข้างหน้าไปได้
ขึ้นไปข้างบนหรือเปล่าขึ้นไปข้างบน มาสีเลี้ยวมาทางนี้
นี่ นี่ไง นี่
โอ้โห
นี่แหละตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
เจอป่ารกร้างด้วย ช่วยผมด้วย ไม่เยอะเยอะ เอ้ยเบ้ เอ้ย ช้าๆระวังข้างหน้า ข้างหน้าขับขับบะช้าๆขับช้าๆ
อ่า
มีอะไรเนี่ย
ตรงนี้น่าจะเป็นที่เลี้ยงเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะนะ
แล้วมันไม่มีอ่ะ
ไปหาอาหารแล้วตอนเช้า
ไม่มีแกะไม่มีแพะ มีแต่แบ้
ใช่
เร็วเร็ว จ้า จ้า จ้า
พักก่อนไหม
อ๋อ
โอเค
ดีกัน อือหือ
โอเคเป็นไงบ้างครับ
สนุกมากพวกเก๊เจอกระท่อมรกร้างด้วย
เออ
อุ้ยมีบ้านตรงนู้นด้วยอ่ะ
อืม
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวก็มีอีกนะจ๊ะอย่าเพิ่งไปเอาหนีไปนะจ๊ะไปเลยนะ <laughs>
เอาไป
เย้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยอ้า อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ด้วยอ้า โอ้บ้านสวยอะบ้านสวยบ้านสวยโอ้ยโยโย่ เสียงอะไรอุ้ยอะไรอะอะไรอะ
อ่าเบรก
เบรกยังไงเบรกไม่ได้
นี่ไง โอเค เอาอีกสักหน่อยนึง เบรก เบรกตรงนี้นะ
หยุดอยู่เลย
โอเค
อุ้ยตรงนี้คืออะไรอะ
เบรกตรงนี้ครับ ตรงนี้ เหมือนเป็นค่ายลูกเสือเก่าไหมอ่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ายลูกเสือเลย
เป็นไงบ้าง
ค่ายลูกล้าง สนุกมาก
โอเคไปต่อเลย
อ้าวอ้าว เกือบแล้วเกือบแล้วค่ายลูกเสือหรือเปล่าเนี่ย ค่ายเลย
อ่า
ค่ายทหารหรือเปล่า
ทางเลยครับ
ตรงไปนะ
มีตรงนี้ครับใช่ถูกต้องแล้ว อันนี้อะไรเนี่ย
ไม่รู้อะ
โอ้ค่ายลูกเสือ โอ้
มีม้าด้วย
ก่อนน่าจะมีค่ายค่ายลูกเสือด้วย
มีม้าด้วยมี ATV เก่าด้วย ATV อะไรน่ะ ATV มอง อี เยอะเยอะ
โอ้ตรงนี้มีม้าด้วย
โอ
ชะลอหน่อยชะลอ้หน่อยชะลอหน่อย ชะลอดูม้าหน่อย
ว้า
ให้ท่านผู้ชมดูม้า
ว ว้า
ว้าว
ว
สวยงามเลย โอเค
ว้าวกินพืชด้วย ATV ไม่มีวันหยุด นี่อ้าวเรือเข้าโอ๊ย อุ้ยอะไรอ่ะ หยุดก่อนหยุดก่อนตรงนี้ หยุดตรงนี้เลยหยุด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 โอ
โอ้ยสวยงามมากอะไรเนี่ย
้
ทุ่งอะไรเนี่ย คือต้นอะไรเนี่ย
ทุ่งทุ่งหญ้า อ๋อมันคือขอ้งปลอม
โอ ทุกคน สวยงามมากเลยครับตรงนี้
นี่
ช้าๆนะ
ข้างหน้าสะพานข้างหน้าสะพาน
เรากำลังจะผ่านประตูอะไรก็ไม่รู้นี่ตรงนั้นนะ
ตูโกลเด้นการ์ด
เบาๆนะ
เยี่
เอ
ยม
๊
แล้วก็
ค่อยๆ อ่าช้าๆเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูด้วยครับ
ว้า
เอ๊สวยงามครับ
ว
ตรงนี้ กำลังจะผ่านสะพานแล้วจูเนียร์
พักเข้าไป ว้า
โย่ไปเลยค่อยๆนะ
ว ว้าวเยี่ยม
ว้าว ว้าว
อุ้ยอันนี้คือทุ่งอะไรอ่ะโอ้โหดอกทานตะวันจ๋า มาดอกทานตะวันเออ โอ้ดอกทานตะวัน ดูนี่สิดอกทานตะวันเหี่ยว
ฝั่งนู้นมีไหมฝั่งนู้นอ่ะ
นี่ แต่มันเหี่ยว
อืม
แต่มันเหี่ยว เลี้ยวไปสิ ไปไม่ได้ นี่เนาะ โอเค
บรรยากาศตรงนี้ก็สวยงามเนาะ ตรงนี้ก็มีม้าเป็น
ใช่
ม้าเยอะแยะเลย
ใช่ จะถึงแล้วไปสิ ไปสิไปสิ จะถึงแล้วสถานี
อ่ะ เอาปล่อยมือเลย โอเค ว้าว โอเคพอแล้ว
ถึงแล้ว
ดับเครื่องไง
นี่ เกียร์
ใช่ นี่ไง โอเค
โอเค
อ่ะจูเนียร์เป็นยังไงบ้างครับ
สนุกมากมาก
เออ อันนี้อะไรนะอะไรนะนะ
ATV
atv เออ
โอ้ยทางไป โอ้ทางไป โอ้ทางไป
เมื่อกี้จูเนียร์ชอบตรงไหนมากที่สุดเมื่อกี้เนี่ย
ต้องต้อง ไม่รู้อะ
ตรงตรงที่ขึ้นเนินใช่ไหม
ใช่
มันจะเป็นขึ้นเนินหินตรงนี้นะ
แบบไอตอนเนี้ย
เนี่ย
ใช่ขึ้นเนิน
ใช่
ใช
เอ่อมีกี่คันไม่รู้ atv ตรงเนี้ย
หนึ่ง หนึ่ง
หลายคัน
สี่คัน
สี่คัน
สี่สี่ห้าคันนี่แหละ
เดี๋ยวพาไปดูตรงนู้นไหม สวยงามกันนะ
ใช่
เดี๋ยวไปให้อาหารสัตว์นะ
ฮะ อะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปให้อาหารแพะอาหารแกะ
แปะ
ใช่ไหม
แปะ
เนี่ย พาท่านผู้ชมไปดูตรงนั้นไหมจะมีทางเดินอ่ะ
ได้ ทางนี้
ใช่
นี่ ATV มาแล้ว มีห้าคัน
ส่วนตรงนี้ก็สวยดีเนาะ
ใช่ มีรถไฟด้วย
มีกิจกรรมให้เล่นหลายอย่าง เอ ทีวี
ใช่
แล้วก็มีสระว่ายน้ำ
ใช่แล้ว
จริงๆแล้วที่นี่คือที่ไหนอ่ะมันยังไม่ได้บอกท่านผู้ชมเลย
เฮ
เอ้ อ โรงแรมอะไรนะ
เออโอ้ยร้อนมือ
อุ้ยโรงแรมอุ้ยร้อนไม่ใช่แล้ว เดี๋ยวไว้เฉลยทีหลังอ่ะ
ใช่
สะพานไม้ ชู
ชู
อย่าบ้าง
มี มีกวางดิ มีกวางแบะ มีกวางดิ แบะ
บรรยากาศสวยงามมากเลย
ใช่
โอเค
โอ้ เฮ้
ฝากอะไรถึงท่านผู้ชมไหมครับ
เออเออ
ที่ชมไลฟ์สดวันนี้ของน้องจูเนียร์
มันเออ โรงแรมนี้ชื่อว่าโรงแรมสีดานะครับ
เอาล่ะเฉลยแล้วล่ะ
ใช่
โอเค
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย โอ้ อืม
เดี๋ยวเราถ่ายคลิปต่อ คลิปทริปแบบเที่ยวสวนสัตว์